สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time ครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้แอดมินมา นำเสนอรายงานข่าวสารเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับหลังจากที่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีการแชร์ข่าวแชร์ข้อมูลนะครับในโลกออนไลน์ว่า ผู้สูงอายุ ที่รับบำนาญบำเหน็จบำนาญเบี้ยหวัดของส่วนราชการเนี่ยนะครับสามารถ ที่จะมารับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ ข้อมูลล่าสุดนะครับจากทางท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคือคุณ กวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับท่านได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงนะครับก็คือ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยยังยึดหลักเกณฑ์เดิมไม่มีการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขแต่นะครับมันก็มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะกระทรวงที่ดูแลก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.นะครับ กำลังอยู่ในช่วงของการร่างระเบียบใหม่นะครับเพื่อประกาศใช้เมื่อพม.ร่างระเบียบเสร็จเรียบร้อย ทางกระทรวงมหาดไทยก็จะมีการแก้ไขระเบียบให้มันสอดคล้องกันแต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนของการเตรียมร่างระเบียบใหม่ยังไม่ได้มีการอนุมัติออกมา เพราะฉะนั้นในเรื่องที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับ ทางรองโฆษกรัฐบาลท่านบอกว่า สำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับบำนาญเบี้ยหวัดหรือบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันจาก ของภาครัฐเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากกระทรวงพม.ได้ ซึ่งมันจะกลายเป็นซ้ำซ้อนกันซึ่งเขาไม่จ่ายซ้ำซ้อน นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ สิ่งที่ผู้สูงอายุผู้ดูแลผู้สูงอายุญาติพี่น้องก็ดีจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่าปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยยังยึดหลักเกณฑ์ตามระเบียบของคณะกรรมการผู้สูงอายุหรือกพส.อยู่ นะครับรวมถึงระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบท.นะครับพุทธศักราช 2552 และที่เพิ่มเติมพ.ศ. 2561 นี่คือระเบียบเดิมนะครับ ก็คือมีข้อกำหนดว่าไม่ให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อนกับประโยชน์อื่น แต่ว่านะครับในที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดกรณีที่ผู้สูงอายุ ที่รับบำนาญอยู่แล้วนะครับหรือเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน เช่นการรับบำนาญต่อจากบุตรที่เสียชีวิต นึกออกไหมครับไปรับบำนาญต่อจากบุตรที่เสียชีวิตแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วย แล้วในช่วงแอดมินจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นช่วงโควิดระบาดนี่แหละปี 63-64 เนี่ยมันเกิดข่าวกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีการฟ้องร้องเรียกเบี้ยยังชีพคืนเนื่องจากไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายคือมีการจ่ายไปแล้วแล้วเรียกคืนมีการฟ้องร้องคดีดำเนินคดีกัน แต่นะครับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 สิงหาที่ผ่านมา 2565 เนี่ย มีการเคาะอนุมัติเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้สูงอายุนะครับโดยมติครม.เมื่อ 23 สิงหา 65 ที่ผ่านมา มีมติให้คืนเบี้ยยังชีพ ให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับประโยชน์ซ้ำซ้อนที่ได้นำเงินมาคืนทางราชการแล้วนะครับจำนวน 28,345 ราย เป็นเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย245 กว่าล้านบาท นะครับ อันนี้คือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ มีคดีฟ้องร้องประชาชนเอามาคืนเนี่ยอันนี้คืนให้เขากลับไปอีกนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับมติครม.ยังสั่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับถอนฟ้องหรือระงับการบังคับคดีกรณีที่ได้มีการดำเนินคดีเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยทั้งหมดให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา1เดือนนับตั้งแต่ครม.มีมติ ก็1เดือนก็คือมติครม.คือ23สิงหา65ใช่ไหมครับก็นับไปอีก1เดือนก็23ชนก็คือ23กันยา65ต้องให้แล้วเสร็จต้องคืน นะครับต้องคืนต้องถอนฟ้องต้องระงับการบังคับคดีทุกอย่างเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับรองโฆษกรัฐบาลยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าปัญหาข้างต้นเนี่ยตอนนี้กระทรวงพม.นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อยู่ระหว่างการนำเสนอแนวทางนะครับการกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อคณะกรรมการผู้สูงอายุหรือกพส.เพื่อให้เกิดความชัดเจน เมื่อระเบียบของกพส.ออกมาเรียบร้อยกระทรวงมหาดไทยก็จะได้ปรับปรุงระเบียบ ให้สอดคล้องกันแล้วก็ประกาศใช้ให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันต่อไป นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับระเบียบการจ่ายเบี้ยยังชีพที่เป็นฉบับปัจจุบันอยู่นะครับ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณปัจจุบันจึงยังต้องยึดหลักเกณฑ์ ตามระเบียบเดิมนะครับก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปและไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นจากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันอันนี้จะไม่สามารถมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ แต่ครับจะไม่รวมถึงผู้พิการ ผู้ป่วยเอดส์นะครับผู้ติดเชื้อ HIV นะครับหรือผู้ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติครม.นะครับความหมายก็คือ ถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุด้วยเป็นผู้พิการด้วย ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ2อย่างก็คือเบี้ยยังชีพผู้พิการกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือท่านเป็นผู้ป่วย HIV และท่านอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยได้เงินสวัสดิการช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วย HIV ด้วยแบบนี้เป็นต้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปรับบำเหน็จบำนาญเบี้ยหวัดหรือประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของภาครัฐอันนั้นจะถือว่าไม่มีสิทธิ์รับ เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ นะครับเพราะว่ามันจะซ้ำซ้อนกันนี่ต้องยึดตามระเบียบเดิมก่อนส่วนระเบียบใหม่จะประกาศใช้เมื่อไหร่ก็ต้องรอให้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ร่างแล้วก็เสนอประกาศใช้ก่อนเมื่อพม.ไม่ใช่พม.ดิคณะกรรมการกิจการผู้สูงอายุใช่ไหมกพส.เขา ประกาศระเบียบใหม่ออกมานะครับกระทรวงมหาดไทยก็จะมีการแก้วางนโยบายกฎระเบียบให้ชัดเจนเพื่อให้สอดคล้องกันทั้งสองกระทรวง นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ ขอให้นะครับผู้สูงอายุ หรือว่าลูกหลานญาติพี่น้องผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลที่แชร์กันมาบางครั้งการดิสเครดิตรัฐบาลหรือเครดิตภาครัฐ ดิสเครดิตภาครัฐจนเกินไปนะครับแม้ว่าแอดมินเองบางครั้งจะตำหนิทักท้วงการทำงานของภาครัฐแต่ถ้าอันไหนที่มัน ไม่ได้เป็นความผิดของภาครัฐเนี่ยเราจะไปดิสเครดิตไปหาข้อมูลมาโจมตีเขามันก็ดูจะไม่เป็นการฉลาดนักนะครับเพราะนั้นให้ยึดอยู่กับฐานข้อมูลที่มันเป็นความจริงว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้อันไหนปรับแล้วอันไหนแก้แล้วนะครับข้อมูลไหนเปลี่ยนแล้วข้อมูลไหนยังไม่เปลี่ยนนะครับไม่ใช่แค่ รายงานข่าวเพื่อเอาเรตติ้งอย่างเดียวนะครับอ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้สูงอายุนะครับส่วนเรื่องของบำนาญทั่วหน้าก็อย่างที่บอกครับ วันที่30สิงหาไม่เข้าครม.เพราะแอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันยังไม่มีการพูดคุยกันในสภานะครับแม้ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยจะบอกว่า คณะกรรมาธิการหรือใครก็ตามแหละมีการส่งหนังสือมีการ ส่งเอกสารไปให้กับ ประธานรัฐสภาคือนายชวนหลีกภัยคือส่งเอกสารน่ะ แต่มันยังไม่มีการมานั่งถกนั่งเถียงนั่งพิจารณากันในที่ประชุมรัฐสภาเพราะนั้น โอกาสที่มันจะมาเข้าครม.แล้วประกาศใช้บำนาญทั่วหน้าของผู้สูงอายุซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะอยากให้มันทำเร็วๆครับแม่ผมก็จะ80ละ แม่ยายก็90ละ นะครับอยากให้ออกมาเร็วๆแต่ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมันยังยากอยู่ นะครับอ่ะท้ายที่สุดนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนท่านใดที่ ต้องการจะสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับด้วยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้า สบู่ส้มจิ๋วกายาไวท์โซฟนะครับก้อนละ29 บาทนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อสบู่โทรมาที่ 0929707118 โชคดีมีความสุขทุกท่านครับพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แน่นอนสวัสดีครับ